สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาพบพ้อกับสายล่าครับวันนี้ หลังจากที่ฝนถล่มมา เป็นอาทิตย์บ่ได้ออกหาอยู่หากินครับ วันนี้แดดออก เลยสิมาลองเบิ่งครับ เพื่อได้กับข้าวไปเฮ็ดกินแลง มารถซาเล้งคือเก่าครับ อุปกรณ์กับขาซ้ายเขาก็อยู่ทางรถครับ เดี๋ยวถ้า มีแต้มเดี๋ยวผมสิใส่สโคปให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันหันแดด แดดแจ่มขนาดครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันว่าสิมีแต้มบ่ เดี๋ยวรับชมกันเลยครับ ครับผมก็มาฮอดสถานที่สิล่าแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์เฮาอยู่เทิงรถคือเก่าครับ ตัวเก่าตัวเดิม ตัวนี้ก็ ขาซ้าย ขาซ้ายแบบดีครับ ตามนำกันครับว่าสิมีจักแต้มมื้อนี้ หันหลังให้ ตกครับ โอ้ บินไปตกครับ เดี๋ยวไปหามันครับ กี่ยิงอยู่ต้นพูนเหรอครับ มันบินสแลบไปทางที่เห็นบ่ ไปเบิ่งกันครับ เห็นไหนบ่น้อ ปืนล้างมาใหม่ มีคราบน้ำมัน มัน สองนัดแรกจะเป็นประจำครับ จะบ่ค่อยถืก หาเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย นี่จุดนี่ตกลง ตกบ่น้อ ตก นกหลายอยู่ครับ แต่บ่ได้ยิง ค่อนข้างแคะอยู่ไกลครับ ทำท่าจะยิงก็ไปซะ โอ้ย คือฮกแท้บาด เห็นบ่เนาะ บกคักบกแน่แท้ โอ้ย ตกมาแถวนี้แล้วครับ ระยะแน่มากก็ประมาณแถวนี้ เดี๋ยวผมหาก่อนครับย่านคลิปมันยาว เรียบร้อยครับ เสียดายตัวเมื่อกี้ครับไปหาบ่เห็นเลยครับ ปลาหกหลาย ครับเก็บแต้มครับ โอ้ ครับเก็บแต้มครับ ขาซ้ายครับ เสียดายเมื่อกี้ครับยิ่งตกอยู่ครับแต่หาบ่เห็น ปลามันค่อนข้างหกครับถ้าเกิดหาดีๆสิเห็นอยู่ครับผมย่านมันเหมือดก่อนย่านบ่มีแต้มอีก ก็เลย ฝ่ามาก็เลยคำมีดีครับเป็นสีบ่ได้กินแดงพอดีมาเห็นตัวหนึ่งอย่างนี้ก็ ถือให้จบเจือครับ ระยะกะ ประมาณ90 เมตรถึง100อยู่ครับเพราะว่าเพื่ออยู่ในกล่องประมาณดอทหนึ่ง หาอยากหากิน หาพอได้กินหรอกครับ ครับ ยิ่งจากปลายนี่ครับ ตัวอ้วนครับ อู้นครับจากรถเนาะรถซาเล้ง จนมองบ่เห็น ครับ ระยะสีจังได้ครับ ประมาณ90 เมตรถึง100ครับ ไอ้ตัวหนึ่งพอได้ลาบ ฝนกระนำลงมา เป็นอาทิตย์เลยครับบ่ได้ไปไสเลยหาอยากหากินก็บ่ได้ไป ครับเดี๋ยวขับรถเมื่อเรื่อยๆครับมันค่ำแล้วล่ะคันมีผมก็สิใส่สโคปให้เบิ่งครับ วันนี้ได้ตัวหนึ่งครับตัวเมื่อกี้ก็หาบ่เจอ ครับผม มาคำโหดครับบ่หมานสำครับมานี่ กลับแล้วครับ ตะเว้นตกวับวับเลยรถกับบ่มีไฟ สรุปอะไรตัวเดียวครับมานี่พอได้ลาบ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ